สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ศาสนสถานในวัดพระธรรมกาย ตอนที่ ห้า
พระอาจารย์ครับในโอกาสนี้ครับขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เล่าย้อนนิดนึงครับในช่วงการสร้างสิ่งก่อสร้างหลักในพื้นที่ สองพัน ไร่ช่วงแรกและส่งต่อมาช่วงที่สองนี้อย่างไรครับ
เจริญพร
ครับ
คือพอทีมงานทุกอย่างเริ่มพร้อมขึ้นนี่นะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งพระภิกษุสามเณร และก็อุบาสกอุบาสิกาในวัดและสาธุชนทั้งหมดพอพร้อมขึ้นปั๊บเนี่ยหลวงพ่อดูความพร้อมทั้งหมด
ค่ะ
ท่านไม่ได้บอกเราแต่จริงๆหลวงพ่อท่านดูทุกอย่างนะ ไม่ใช่ตัดสินใจอะไรแบบอยู่ๆก็ตัดสินใจไปเลยเนี่ย
ครับ
ท่านดูความพร้อมหมด
ค่ะ
พอเห็นว่าพร้อมปั๊บ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าหล่อหลวงปู่ทองคำ
โอ้
โอ้โ
ครับ
ในวันมาฆบูชาปีสองห้าสามเจ็ด
ฮ
จำกันได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ครับผม
จำได้ค่ะ
โอ้โห ก็มาหล่อกัน ผู้คนมากันมากมายนะ เป็นเรือนแสนคนเลย โดยเราใช้พื้นที่ สองพันไร่ข้างนอก
ครับ
พื้นปูด้วยทราย เอาทรายโรยพอให้ไม่เลอะพื้น
ครับ
ญาติโยมมาก็ผ้าพลาสติกคนละผืน
อืม
แล้วก็ปูนั่งบนทราย
ค่ะ
แล้วก็เสาไม้สนเสาเหล็กเนี่ย ข้างบนก็เอาซาแลนคลุม ประกอบพิธีคนเป็นแสนคนเนี่ย พระเป็นหมื่นรูป บนพื้นทรายแล้วหลังคาซาแลน
ครับ
อืม
ท่านต้าซือ เจ้าอาวาสวัดฝอฮวงซันในขณะนั้น ซึ่งเป็นวัดจีนที่มีสาขา
ค่ะ
และเป็นวัดจีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ท่านก็มาเซ็นสัญญาเป็นวัดพี่วัดน้องเราในวันนี้แหละ
โอ้โฮ
อ๋อ
มาฆบูชา สองห้าสามเจ็ดเนี่ย
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย หลวงพ่อก็ประกาศวันนั้นเอง ไม่มีใครรู้มาก่อนเซอร์ไพรส์เลยว่าประกาศการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์
โอ้โ
อ๋อ
แล้วก็มีการหล่อพระธรรมกายประจำตัว
ฮ
ครับ
ปุ๊บเนี่ย
อืม
ทุกคนโอ้โหตื่นเต้นกันมากเลย แต่ว่าพอประกาศปั๊บทุกคนรับทราบไปแล้วนะ แล้วค่อยๆขับเคลื่อนงานปั๊บเนี่ย แล้วมาลงมือตอกเสาเข็มต้นแรกสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ก็คือวันครูธรรมกาย วันเพ็ญเดือนสิบ
ครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ย
ค่ะ
นั่นคือสัญญาณว่าสิ่งปลูกสร้างอย่างแรก
ถาวร
ถาวร
ถาวรเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ของศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลกบังเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
จากนั้นมาก็ดำเนินการต่อ
อืม
เราดูนะ ตั้งแต่วันครูธรรมกายวันเพ็ญเดือนสิบก็ประมาณสักเดือนกันยา
ครับ
ค่ะ
ปี สองห้าสามแปด เนี่ย
ค่ะ
ตอกเสาเข็มไปเสร็จเอาอีกปีหนึ่งพอดี เสาเข็มต้นสุดท้ายืก็คือกันยาปี
อ ม
สองห้าสาม
สาม
สาม
เก้า
เก้าครับ
เก้า
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ปี สองห้าสามเก้า ก็ยังเกิดอีกเหตุการณ์ซ้อนขึ้นมานะ คือว่าเราจัดงานวิสาขะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกงานจากนั้นมาเนี่ยก็คือจัด
ฝนตก ครับ
กลางแจ้งตลอด
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนมาเยอะมาก
ครับ
สภาจากที่ว่าใหญ่เนี่ยจุได้หมื่นคนไม่พอซะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องทำพื้นปูด้วยทรายหลังคาซาแลนนี้ตลอด
ครับ
แต่พอเจอพายุฝนเข้ามาปั๊บเนี่ยมันรับไม่อยู่
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวิสาขะ สองห้าสามเก้า เนี่ยเป็นงานแรกตั้งแต่สร้างวัดที่ว่า เรานั่งสมาธิทอดพระป่าทุกอย่างเสร็จภายในครึ่งเช้าเลยเสร็จโมงให้ญาติโยมกลับบ้านหมดเลย
คือครึ่งวันเสร็จเลย
โอ้โฮ
ใช่เพราะว่าคิดดูว่าก่อนงานนี่นะฝนมาสองสามระลอก
ครับ โอ
โอ้้
เสร็จแล้วเนี่ยน้ำขังเจิ่งนองพระเณรช่วยกันวิทน้ำทุกอย่างคืนก่อน
ครับ
อืม
วิสาขะนี่ไม่ได้จำวัดกันเลย
ครับ
โอ้โฮ
เพราะพรุ่งนี้เช้าโยมจะมาเป็นแสนจะนั่งที่ไหน
นั่น
ค่ะ
บางจุดที่เป็นแอ่งเล็กๆไงแอ่งใหญ่ขุดเป็นร่องระบายน้ำออกแอ่งเล็กๆ
ครับ
ค่ะ
เอาผ้าขนหนูไปซับ
โอ้โ
โอ้โ
แล้วมาบิดใส่
ฮ
ฮ
ถังแล้วหิ้วไปเท
ค่ะ
แต่ถึงเช้าพื้นที่นั่งได้แค่ครึ่งเดียว
ครับ
โอ้โฮ
งั้นญาติโยมมาถึงปั๊บครึ่งหนึ่งต้องนั่งกลางแดดเลยไม่มีหลังคาเลยทั้งสิ้นจนไหน
อืม
โอ้โฮ
พอนั่งได้แห้งๆหน่อยเนี่ยก็มันมาดหน่อยก็เอาพลาสติกปูแล้วนั่งเลย
ครับ
ค่ะ
นั่งสมาธิกลางแดดอะขืนทั้งวันเลยเดี๋ยวไม่สบาย
ใช่ครับ
ค่ะ
งั้นต้องยอมตัดใจว่าทุกอย่างจบในครึ่งเช้าแล้วกลับ
โถ
ญาติโยมทุกคนมองหน้ากันปั๊บเนี่ยสรุปแล้วว่า
งง <chuckles>
อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
<chuckles>
ใช่ครับ
ค่ะ
จะต้องมีศาลา
ขนาดใหญ่
สำหรับรวมคนขนาดใหญ่เนี่ยเ
ครับ
ค่ะ
กิดขึ้นก็เลยตัดสินใจตอกเสาเข็มต้นแรกสร้างสภาธรรมกายสากลหลังวิสาขบูชาสองห้า
โอ้โฮ
สามเก้า
สามเก้า
ค่ะ
แล้วเริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อไหร่รู้ไหมเอ่ยงานกฐินสองห้าสามเก้า
โอ้โฮ
ไม่กี่เดือนถัด
สี่
ไม่กี่
มา
ห้าเดือน
เดือน
ครับ
เท่านั้นเองโครงพอขึ้นปั๊บหลังคาก็มุงด้วยซาแลนแต่เป็นซาแลนแบบชั้นดีหน่อยเพราะว่าเสาเสาจริงแล้วนะ
อา เสา
ค่ะ
แล้วพื้นข้างล่างเองก็ยังเป็นดินอยู่แต่
จริงเลย ครับ
ค่ะ
ว่าก็เออก็ดูเรียบร้อยขึ้นเพราะทุกอย่างที่เริ่มเป็นของจริงแล้ว
โอ้โฮ
ค่ะ
ก็เริ่มใช้งานแรกเลยแล้วก็สร้างไปใช้ไปสร้างไปใช้ไปพอถึงมาฆบูชาสองห้าสี่ศูนย์อะไรรู้ไหมเอ่ย
อืม ค่ะ
ตอกเสาเข็มสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
โอ้โฮ
เห็นไหมพอเริ่มปั๊บเนี่ยคืออุ่นเครื่องมาสิบปีนะตั้งแต่รวมแผ่นดินได้สองห้าสองเจ็ดเนี่ยพันไร่แรกพันไร่ที่สอง
ที่อยู่ณเบื้องหน้านี้ ครับ ครับ
สองห้าสองเก้าเตรียมการอยู่สิบปี
ครับ
สร้างพระสร้างเณรสร้างอุบาสกอุบาสิกาสร้างญาติโยมทั้งหมดพร้อมมหาธรรมกายเจดีย์เสาเข็มกำลังตอกอยู่เอ้าขึ้นสภาธรรมกายสากลแล้วเ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ้ากำลังสร้างอยู่เอ้ามหาวิหารหลวงปู่ขึ้นแล้วตอกเสาเข็มแล้วเนี่ยทุกอย่างทียิบเล่นกันแบบโอ้สนุกสนานญาติโยมมาวัดหลั่งไหลกันมามากมายจำได้ไหมเอ่ย
คึกคักมาก
ครับผม
จนทุกคนตื่นตาตื่นใจมากเป็นปรากฏการณ์แปลกคือไม่เคยเห็นหมู่คณะที่ไหนนะคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยแต่ว่ารักงานพระศาสนาเหมือนเป็นงานตัวเองอะ
ค่ะ ค่ะ
ทุ่มให้สุดชีวิต
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำบุญนิดๆหน่อยๆนะคือทำแบบเต็มกำลังเต็มที่เพราะเห็นค่าของบุญเ
ค่ะ
ครับ
พราะเห็นคุณประโยชน์ว่าเออทำไปแล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองด้วยทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์สติปัญญาด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็เห็นสิ่งที่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นผู้คนมาวัดมากขึ้นมากขึ้นความดีกระแสความดีคลื่นความดีคลื่นศีลธรรมเกิดมากขึ้นมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งสังคมกำลังขาดอยู่ทุกคนก็ปลื้มปิติมาก
ค่ะ
กำลังปลื้มปลื้มเนี่ยเหมือนฟ้าถล่มโครมมาตรงหน้า
<laughs>
ครับ
ว่ามีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถูกต้องหลงบุญไม่ดีอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
นานาเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็งงไปหมดเลยบางคนงงบางคนโกรธว่าที่เราทำอย่างนี้ทำไมมาว่ากันเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
เงินทำบุญก็เงินของเราไม่ได้เงินของคนอื่นซะหน่อยเนี่ยแล้วมา
ครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ว่าเราอย่างนี้เขามีสิทธิ์อะไรอ่ะ
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆต้องบอกนี่บอกว่า อะไรก็ตามไม่ว่าจะดีแค่ไหน ถ้าหากเรายังทำความเข้าใจกับสังคมไม่พอนะ
ครับ
ค่ะ
เราขยายงานไปเร็วจนกระทั่งไปที่จับจ้องของของมวลชน ประชาชนสังคม แต่ทำความเข้าใจยังไม่ถึงปั๊บเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดขึ้นมาได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับที่ว่าเราไม่คิดว่าคนไม่ดี
ค่ะใช่
ไม่อยากเข้าวัดแต่เรามองว่าเออจริงๆคนอยากเข้าวัด แต่วัดยังไม่น่าเข้า
ครับ
ค่ะ
ให้เราปรับปรุงให้วัดน่าเข้าดีกว่า เราสำเร็จไปแล้วว่าวัดน่าเข้าคนแห่กันมาเยอะแยะ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนมาวัดมากเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเทียบกับคนที่ยังมาไม่ถึงวัดนะ ก็ยังเป็นส่วนน้อยอยู่ไหม
อืมใช่
ครับผม
คนมาวัดล้านคนเทียบคนไทยทั้งประเทศอีกหกสิบกว่าล้าน
ค่ะ ก็
อืม
ก็ยัง
ถือว่ายังน้อย
นิดเดียว
ครับ
ถ้าเทียบกับคนทั้งโลก หกพัน กว่าล้านยิ่งนิดเดียวใหญ่
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่เราต้องมองใหม่ว่าจริงๆแล้วคนเขาเนี่ยชื่นชมคนทำดี แต่ว่าเรายังทำเข้าใจสังคมไม่พอ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจะทำความเข้าใจยังไงครับคนภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่าการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นมหาธรรมกายเจดีย์สภาธรรมกายสากลหรือว่ามหาวิหารเนี่ยก่อสร้างใหญ่โตเกินไปหรือเปล่า
เจริญพร
ครับ
เอ่อตรงนี้ต้องมีสองอย่างนะอันที่หนึ่งถามว่าจะทำความเข้าใจอย่างไร
ครับ ครับ
อันที่สองคือว่ามาดูแล้วเราทำอย่างนี้มันใหญ่โตเกินไปไหมควร
ค่ะ
ครับ
ไม่ควรแยกสองคำถามนะ
ครับ
ค่ะ
คำถามแรกบอกว่าการทำความเข้าใจเขาเนี่ยดีที่สุดคือว่าพวกเราชาววัดทุกคน ทั้งสมาชิกพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา
ค่ะ
รวมถึงญาติโยมทั้งหมดด้วย ให้เราเองเนี่ยตระหนักชัดว่าที่เราทำเราทำอะไรอยู่เป็นประโยชน์ยังไง
อ
ครับ
แล้วเราให้ปลื้มปิติภูมิใจในความดีที่เราได้ทำแต่ขณะเดียวกันไปเจอใครก็ตามให้ไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน
ืม
ครับ
ค่ะ
เราอย่าภูมิใจจนเกินไปจนกระทั่งเขาหมั่นไส้นะไปถึงใครสองมือก้มประนมกรอย่างคุณยายท่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
ทำกับลูกศิษย์ให้เห็นเป็นตัวอย่างเนี่ยอ่อนน้อมไปหาทุกๆคนหมดเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ชนะใจคนได้ในชั้นหนึ่ง
ครับ
อันที่สองคือว่าเราต้องเร่งความเข้าใจกับประชาชนอีกจำนวนมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เห็นมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการจัดสอบพระแท้นิมนต์พระทั้งประเทศมาทำให้คณะสงฆ์เองเข้าใจ
อ๋อ ครับ
ประชาชนเองก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นตอนนี้ถือว่าโอเคไปร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆหากิจกรรมมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็ทำความดีอย่างเด็ดเดี่ยวยึดมั่นจริงจัง
ค่ะ
ไม่ย่อท้ออุปสรรคทั้งมวลเนี่ยสุดท้ายเขาบอกทองแท้ไม่กลัวไฟ
ใช่ค่ะ
ให้นึกถึงตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราว่าพระองค์เริ่มประกาศพระพุทธศาสนาเจอหนักเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์สารพัดเสียงโจมตีบ้างโจมตีด้วยความไม่รู้บ้างโจมตีด้วยว่าเสียประโยชน์เช่นคณาจารย์เจ้าหน้าที่อื่นคนมาศรัทธาพระพุทธเจ้ามากลูกศิษย์ตัวเองน้อยลงเขาไม่พอใจเขาก็วางแผน
ครับ ครับ
มาใส่ร้ายว่ามีหญิงท้องกับพระพุทธเจ้าบ้างหาพระพุทธเจ้าฆ่าปิดปากอย่างกรณีนางสุนทรีบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นางมัญญามาวิกาบ้างเนี่ยจ้างคนมาลุมด่าพระพุทธเจ้าก็
ค่ะ
อื้อฮือ
มี
อืม
แต่ว่าทั้งหมดในพุทธเจ้าพระองค์ใช้วิธีการคือไม่สู้ คือไปด่าตอบสู้ตอบเนี่ยไม่เอา
ไม่ได้ครับ
ค่ะ
ไม่สู้ สองไม่หนี
ค่ะ
จะให้หนีหายไปไหนไม่หนี สามทำความดีเรื่อยไป
ค่ะ
โอ้โฮ
สุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงย่อมหนีความจริงไม่พ้น
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ใช้หลักของพุทธเจ้าเนี่ยคือให้ไปสู้ไปว่ากับใครไม่สู้อ่ะ
ครับ
แต่หนีไปไหนก็ไม่หนี
ค่ะ
แต่ก้มหน้าก้มตาชวนญาติโยมทำความดีเรื่อยไป
อื้อฮือฟังอย่างงี้แล้วปลื้ม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้ามหาวิหารนะครับ อยากจะเข้าไปดูด้านใน
ค่ะ
แล้วก็ไปดูซิว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การที่พวกเราทุกคนมีความศรัทธาในการสร้างหลวงปู่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ แล้วก็พาคุณผู้ชมเข้าไปดู ค่ะ
หลวงปู่ทองคำ
ค่ะ
แล้วก็มหาวิหารนี้เป็นอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ
เจริญพร เดี๋ยวไปชมนมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่กัน
ครับ
เจริญพร
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี
ครับ
ค่ะ
สดจันทสโรนะจ๊ะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรบนพื้นที่ สองพัน ไร่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจำได้ใช่ไหมเอ่ยว่าหลวงพ่อประกาศสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ในวันมาฆบูชาปี สองห้าสามเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันหล่อรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่
ครับ
ค่ะ
เห็นถ้าจะถือจริงๆจะถือว่าในแง่ของเอ่อองค์สักการะเนี่ยก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ว่าได้ที่
ค่ะ
ใช่ครับ
หล่อรูปหล่อทองคำ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่สักการะบูชาในช่วงแรกเราก็อาราธนาท่านไว้ที่ห้องปัญญาเป็นห้องปฏิบัติธรรมนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ญาติโยมมากราบได้หล่อครั้งแรกก็มีคนคิดกันนะว่าโอ้โหหนักตั้งเป็นตันทองคำ
ตันหนึ่งครับ
ค่ะ
บริสุทธิ์เนี่ยจะต้องสร้างกรงมารอบหรือเปล่าต้องหารปภมาเฝ้าตำรวจตำรวจทหารมาถือปืนเฝ้าหรือเปล่าในทองเป็นตันๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบความปลอดภัยอีกครับ
หลวงพ่อบอกไม่เอาเลย
<chuckles>
<chuckles>
ประดิษฐานไม่ต้องมีลูกกรงไม่ต้องมีอะไรล้อมทั้งสิ้น
ครับ
ค่ะ
บอกว่าญาติโยมที่หลั่งไหลมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องนี่แหละจะเป็นผู้ที่ดูแลความปลอดภัยทั้งหมดที่ดีที่สุด
อ๋อ
อื้อ
ไง
โอ้โฮ ครับ
ฮือ
งั้นไม่มีเลย
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วมหาวิหารหลวงปู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างหลักที่เสร็จบริบูรณ์เนี่ยแทบจะถือว่าเป็นอย่างแรกของใน สองพัน ไร่ก็ว่าได้
ครับผม
อ๋อ
พอเราตอกเสาเข็มเสร็จเนี่ยนะประมาณปี สี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นเจอมรสุมนี่ใช่ไหม
ใช่
ก็
ค่ะ
ครับ
เลยชะลอแล้วก็ทำอย่างอื่นๆไปสุดท้ายก็ย้อนกลับมาทำมหาวิหารจนกระทั่งเสร็จบริบูรณ์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่มาประดิษฐานในมหาวิหารเนี่ย
ค่ะ
ในวันที่ เจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามหาวิหารพระมงคลเทพมุนีก็เสร็จสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยนี่เป็นอย่างนี้เมื่อตอนที่มีพระมหาเถระชาวจีนนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่มากนะอายุแปดสิบกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนมาเมืองไทยมาเยือนประเทศไทยเนี่ยถึงขนาดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยในขณะนั้นและประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปรับถึงสนามบินเลยนะ
โอ้โฮ
อืม
ก็ผู้ใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
และคณะเขาก็มาเยือนที่วัดพระธรรมกาย
ค่ะ
เราต้อนรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามาเจอญาติโยมของเราเองเรียงแถวต้อนรับอย่างสวยงามเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยหมดท่านบอกบอกว่า ฝอถอสือใต้ พูดภาษาจีนเนี่ยแปลเป็น
ค่ะ
แปลว่า
ไทยว่า นี่คือยุคพุทธกาล
โอ้โ
โอ้โฮนึกไปถึงช่วง
ท่านเคยอ่านในคัมภีร์
ฮปลื้ม
นั้นเลย
ว่ายุคพุทธกาลเนี่ย
เลย
ครับ
สภาพเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรม
ครับ
เอ่อ ทั้งพระสาวกทั้งประชาชนสงบเงียบไม่มีเสียงไอแอมจามอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย
ค่ะ
ท่านนึกภาพไม่ออก
อืม
อ๋อ
มาถึงวัดพระธรรมกายปั๊บเนี่ยบอกใช่เลย
ใช่เลย ครับ
นี่คือวัดนี่ในครั้งพุทธกาลเป็นอย่างนี้เลยนึกภาพออก
พุทธกาล ครับ
โอ้โฮ
เลยเนี่ย
ครับ
ท่านทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็ให้พรตลอดทาง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
จับมือพระเดชพระคุณหลวงพ่อตาตลอดเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรามารับท่านในมหาวิหารหลวงปู่ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ท่านเดินมามีความสุขมาก พอถึงในวิหารหลวงปู่ปั๊บท่านว่าไงรู้ไหม ระหว่างสนทนาท่านบอกว่า ปีนี้อายุแปดสิบสี่ปี
ครับ
ค่ะ
บวชมาแล้วหกสิบกว่าพรรษา
ค่ะ
โอ้โฮ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิต
โอ้โ
โอ้โฮ
ว่าอย่างนี้เลย
ฮ
ครับ
นะประกาศเลยนี่ไม่ใช่การพูดตามธรรมเนียมการทูตแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
แต่เป็นการพูดจากความรู้สึกส่วนลึกของหัวใจเนี่ย
โอ้ ออกมาจากใจเลย
ค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้
ครับ
อื้อฮือ
ก็นี่คือ หมู่คณะของเราและทุกอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและพวกเราร่วมกันสร้างเอาไว้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราเองอยู่จนกระทั่งเริ่มชินนะแต่ว่าคนใหม่ๆจากภายนอกที่เป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ระดับผู้นำประเทศนี่นะ พอเห็นแล้วเนี่ยทุกคนมองออกเลยว่า สิ่งปลูกสร้างนี้เนี่ยเบื้องหลังนี่คืออะไร
ค่ะ
อืม
สำคัญอย่างไร
ครับ
อ้าวตรงนี้ก็คือสภาธรรมกายสากลของเราเนี่ยนะ
สภาสากล ครับ
โอ้โฮ
ที่มีพื้นที่สองชั้นเนี่ยชั้นบนก็มีพื้นที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร
ครับ
ค่ะ
ชั้นล่างก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตรถ้ารวมปีกไปด้วยนะชั้นหนึ่งก็ประมาณราวๆสัก สามแสนตารางเมตรได้เนี่ย
สามแสน ครับ
อืม
ชั้นล่างใช้เป็นที่จอดรถเป็นห้องน้ำสุขาข้างบนเป็นที่รวมประชาชนก็จุได้ประมาณ สามแสน คนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
และนี่เป็นจุดเชื่อมต่อ
อ๋อ
มีจากแก้วเรียงขึ้นมาเลยเห็นไหมเอ่ย
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำตกไหลย้อนนะ
ครับ
เดินมาแล้วจะงงว่าเอ๊ะทำไมพื้นมันชันขึ้นแล้วน้ำมันไหลขึ้นได้จริงๆ
เออ
<chuckles>
เนี่ยทำไว้หลอกตานิดๆเนี่ยนะ
ครับ
<chuckles>
ก็เกือบจะเสร็จบริบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่กัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ